สวัสดีครับ พบกับรายการห้องเรียนที่ใหญ่ที่สุดในโลกกับผมแอดชัยวัฒน์อนุตระกูลชัยครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าวัดอาซากุสะหรือวัดโคมแดงที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นครับ ซึ่งถือว่าเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดของญี่ปุ่นในกรุงโตเกียวนะครับ อายุพันกว่าปีแล้วครับ และวันนี้ผมมากับคุณครูที่จะมาเปิดห้องเรียนกันเป็นครูจากโรงเรียนอยุธยานุสรณ์ครับ คุณครูสายันขันธนิยมครับ สวัสดีครับคุณครูครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงฮะนี้
ตื่นเต้นมากเลยครับ
ตื่นเต้นเหรอฮะ
ครับตื่นเต้นเป็นห้องเรียนที่ใหญ่ที่สุดในโลกของชีวิตผมจริงๆเลยนะครับเนี่ย
นี่ห้องเรียนนี้คือครูตั้งใจว่าจะเรียนรู้อะไรบ้างคุณครูเป็นครูสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยีนะฮะ
ครับอันดับแรกเลยคือเรื่องของการทำงานของคนที่นี่ครับว่าเขามีการทำงานอย่างไรชีวิตการทำงานอย่างไรครับอันที่สองที่นี่ถือว่าเป็นประเทศที่ก้าวหน้าก็อยากจะต้องการเรียนรู้ว่าการเกษตรของญี่ปุ่นนี่เป็นอย่างไรก็วิธีการปลูกฝังก็ปลูกฝังกับเด็กยังไงให้การเรียนรู้ที่เกิดขึ้นในเรื่องของความรับผิดชอบการมีวินัยครับ
ครับ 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 ครับแม่ ครับ ครับงั้นตอนนี้เข้าไปสักการะภายในวัดอาซากุสะก่อนนะครับแล้วเราค่อยไปเรียนรู้ในที่ต่างๆครับ
ครับดีมากเลยครับ ครับดีมากครับ
ไปครับคุณครูครับ จุดเริ่มต้นการเดินทางในครั้งนี้อยู่ที่กรุงโตเกียวครับเราจะไปที่ตลาดกัน ตลาดที่นี่ไม่ธรรมดาครับเพราะว่าเป็นตลาดค้าส่งปลาและอาหารทะเลที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยครับ นั่นก็คือตลาดปลาซึกิจิ ตอนนี้เรามาถึงตลาดปลาซึกิจิครับซึ่งเป็นตลาดปลาที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับที่เขาบอกไว้ไม่ว่าจะอ่านในหนังสือเล่มไหนจะบอกอย่างนั้นแล้วก็เมื่อต้นปีมีเรื่องฮือฮามากเพราะว่ามีการประมูลปลาทูน่าครีบน้ำเงินในราคา 23 ล้านบาทนะครับต่อ1ตัวหนัก 260 กว่ากิโล ซึ่งถือว่าเป็นการเริ่มต้นปีหลังจากที่ปีที่แล้วญี่ปุ่นประสบภัยพิบัติแต่ครูสายันครับถ้าให้เราเดินโดยที่เราก็พูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้เขาก็พูดอังกฤษอาจจะไม่ค่อยได้นี่อาจจะสื่อสารกันลำบาก
ครับ ครับลำบากแน่เลย
เรา มีที่พึ่งของเราฮะ
อ้าว
<laughs> ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาวัฒนธรรมและเป็นนักแปลวรรณกรรมเยาวชนญี่ปุ่นนะครับอาจารย์ผุสดีนาวาวิจิตรสวัสดีครับอาจารย์ครับต้องขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
ยินดีค่ะ นะคะวันนี้เราจะดูตลาดนอกกันซึ่งมีตลาดนอกกับตลาดในตลาดในคือที่ที่บอกว่ามีการประมูลปลากันนะคะ
ครับโอเคครับ ครับ อืม ครับ
แล้วตลาดนอกคือที่ที่หลังจากที่เขาประมูลแล้วเนี่ยพ่อค้าก็เอาออกมาขาย
งั้น
ตลาดปลาซึกิจินั้นมียอดขายสัตว์ทะเลมากถึงปีละ 700,000 ตันครับสามารถสร้างมูลค่าได้มากถึง 6 ล้านล้านเยน คิดเป็นเงินไทยก็มากกว่า 2 ล้านล้านบาทต่อปีเลยทีเดียวครับ บรรยากาศภายนอกของตลาดจะมีความหลากหลายของร้านค้าที่มาขายของ มีทั้งร้านขายอาหารทะเล ขายผักผลไม้ ขายเครื่องครัว โอ้มันมากมายจนผมไม่รู้ว่าจะไปหยุดที่ร้านไหนครับ จนกระทั่งมาเจอสิ่งนี้ครับ
ปลาทูน่าเลยเหรอครับ
ทูน่าค่ะ เนี่ยเขาก็จะไปประมูลมา
แล้ว
นี่คือ
เนี่ยก็จะพอแล่ออกมาก็จะแบ่งเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ อย่างเราเห็นปลาหนึ่งตัวใหญ่ๆเนี่ยฮะเวลาเขาแล่ออกมา เขาใช้หมดทุกส่วนไหมฮะ
ใช้ได้หมดทุกส่วนค่ะแม้แต่ชิ้นที่แม้แต่เนื้อที่อยู่ติดก้างนะคะนะขายแพงมากมันจะอร่อย
มันจะมีอะไร อืม อ๋อ
อันนี้คือสีนี่คือปลาตัวเดียวกันแต่
ค่ะแต่คนละที่กัน
เหมือนหมูเราหมูสามชั้นกับหมูมันใช่ไหม
ใช่ใช่ฮะใช่ฮะ
แต่ชิ้นนั้นก็แพงนะครับ
แต่ติดนี่เป็นที่ติดมันมากที่สุดและอร่อยที่สุดเนื้อตรงท้องมันนะฮะตรงที่เป็นโชโรเนี่ยมันจะอยู่ตรงท้องโอโทโรเป็นชื่อของ
เออ ชื่อ
เนื้อปลาทูน่าส่วนที่มีมัน5,000ชิ้นนี้5,000
ชิ้น 5,000 ด้วย
5,000
2,000 บาทนะฮะ
ปลาก็กินดิบ
แต่ว่า
กินดิบแล้วแต่ว่าเหมือนจะมีมันแทรก
มันจะมี
มี
เยอะนะ
มัน
มันแทรกใช่ไหมเขาเน้นความสะอาดมากนะการจะหยิบของทุกครั้งต้องใส่ถุงมือทุกครั้งเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ เพราะว่าเขากินดิบไง อะไรก็ตามที่จะเข้าปากลูกค้าเนี่ยเขาจะต้องดูแลให้สะอาด
อืม นี่ฮะคือหัวของเจ้าตัวที่กำลังถูกแล่อยู่ฮะเอ้หัวปลาทูน่านี่เขาเอาไปทำอะไรฮะ
ค่ะ ทำได้หลายอย่างนะคะเอาไปต้มซีอิ๊ว
อ๋อ
เราทานหัวปลาต้มซีอิ๊วกันใช่ไหมคะแล้วก็
ครับ โดยต้องหั่นเป็นชิ้นก่อน
ค่ะแล้วก็มีเอาไปย่างก็มียิ่งตรงแก้มอะค่ะเนื้อตรงแก้มจะอร่อยแก้มปลา
ครับ อืมอ๋อใช่ใช่ แล้วใหญ่ขนาดนี้มันจะ
ถ้าตรงนี้นะผมว่า
ตรงนี้ก็มีเนื้อค่ะ
จะมีเนื้อกัน
ฮะ
ค่ะ
ใช่ฮะ
แล้วก็ใต้คางเนี่ยก็น่าจะอร่อย
ค่ะ
อืมแก้มใหญ่ซะด้วย
การแล่ปลาเนี่ยเรานึกว่าง่ายมันต้องใช้เทคนิคมากเลยเวลาแล่แล้วเนี่ยไอ้เนื้อกับกระดูกนี่จะไม่ติดกันเลยจะใช้ได้ทุกส่วนเลย
โอ้ยน่ากินมากเลยฮะอาจารย์
ค่ะ
โอ
ร้าน้ซูชิแล้วก็เขาชื่อร้านซูชิซัมไมนะคะซูชิซัมไมเป็นร้านที่บอกว่าประมูลปลาทูน่าไปเมื่อต้นปีอะค่ะค่ะ
และ ครับ อ๋อเมื่อต้นปีที่บอกประมูล
นั่นร้านเนี้ยเหรอครับ
ค่ะ
อาจารย์ครับเห็นภาพที่เขาติดที่ผนังนั่นคือภาพการประมูลใช่ไหมฮะ
ค่ะ ภาพการประมูลบรรยากาศการประมูลในตลาดในอะนะคะค่ะ
เห็นปลาตัวใหญ่ๆแล้วก็มีป้าย
ป้ายเหลืองๆอะนะคะเขาจะเขียนว่ามาจากไหนค่ะเป็นปลาของที่ไหนค่ะ
ครับ อืม
อาจจะเป็นปลานอกหรือเป็นปลาในญี่ปุ่นที่จับได้ในญี่ปุ่นอะไรเงี้ย
อืม ครับแล้วติดหมายเลขอะไรเงี้ยฮะเพื่อจะรู้ว่า
ค่ะใช่มีหมายเลขประจำของปลาตัวนั้น
ครับเขาคงจะมี list รายการว่า
ใช่ค่ะว่าปลาตัวไหัน
ปลาต วนี้มาจากไหนเป็นปลาอะไรน้ำหนักเท่าไหร่อะไรแบบนี้เหมือน
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เป็นข้อมูลหรือ
ประมูล
เป็นข้อมูลใช่
เปล่า
งานหรือประมูลของทั่วๆไปก็จะลักษณะอย่างนี้
ใช่ มันจะเป็น ปลาทูน่าทั้งหมด นะมีเนื้อแดงแล้วก็มี โทโร
ก็เหรอ
สองระดับคือระดับที่มีมันน้อยหน่อยกับมากหน่อย
แล้วก็ถึงเวลาที่รอคอยครับ ชิมรสชาติปลาทูน่าสดๆ โอ้ นุ่ม แทบจะละลายในปากเลยครับ นอกจากปลาดิบแล้วอาหารอีกอย่างหนึ่งที่ครูสายันสนใจก็คือผักดองนานาชนิดของญี่ปุ่นครับ โหนี่เราเห็นผักดองนานาชนิดเลยนะฮะมีทั้งดองแล้วใส่แพ็คไว้ใส่ถุงพลาสติกหรือว่าดองสดอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ผักดอง ค่ะ ค่ะ
ต่างกันยังไง อะไรยังไงบ้างฮะ
ก็จะขึ้นอยู่กับว่าเป็นผักของเมืองไหนจังหวัดไหนด้วยอย่างหนึ่งแล้วก็วิธีที่เขาจะดองดองด้วยเกลือหรือดองด้วยรำข้าว
ครับ อืม อ๋อ ครับ
การดองด้วยรำข้าวก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการถนอมอาหาร
อ๋อ
อืมอาหารพวกเห็ดอะไรอย่างเงี้ย
ผักดองเนี่ยจะทานกับข้าว
ครับ
นะคะ
อันนี้นี่ต้นอะไรคะน้าแล้วครับเนี่ย
อันนี้จะเป็นผักที่ออกเผ็ดๆหน่อยค่ะเขาเรียกคาราชินะ
อืม
คาราชินะมันจะเหมือนคะน้า
คาราชินะ
อืม
ผักมัสตาร์ดไหมอะคะผัก
แล้วไหม มัสตาร์ด
อืม
มัสตาร์ดอันนี้จะเป็น
ผักกาดเขียวป่ะ
ผักกาด
ผักกาดเขียวเลยนะครับ
เขียวผักกาดเขียวเรียกว่าทากานะ
ทำไมที่นี่เขาดองถึงเขียวของบ้านเราผักกาดดองออกมาจะเป็นสีเหลืองเนี่ย
ก็จะใช้ดองเกลือแล้วเอาไปแช่เย็นนี่เป็นหัวผักกาดค่ะหัวผักกาดก็คือ
นี่แหละ
หัวไชเท้าอะค่ะ
เออ อ๋อ
แล้วดองด้วยข้าวนะคะแล้วก็นี่ที่บอกว่า
ไหม
ดองด้วยรำข้าวอะค่ะลองเอาขึ้นมาดม
รำข้าว
อืม
เนี่ยหยิบขึ้นมาดมเนี่ยจะกลิ่นแรงหน่อย นะ
เหมือนคนไทยเราที่ตำข้าวรำข้าวไปทำไปนั่นนะ ปลาร้าแล้วก็ปลาจ่อม
อ๋อฮ่าฮ่าฮ่า
นะ
เป็นวิธีถนอมอาหาร
อืม
แต่บ้านเราไม่เอามาดองผัก
ใช่ใช่
ผัก
อืม
เราเอาไปดอง
ปลาร้าปลาจ่อม
อืม
ตรงร้านค้าตรงนี้ครับรู้สึกว่าจะเป็นประโยชน์มากเลยครับที่เราได้เห็นความหลากหลายของการแปรรูปอย่างมากเลยนะครับอาจจะต้องนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้ดีเลยนะครับเพราะว่าเราเห็นผักทุกชนิดเนี่ยที่มีในผักสดเนี่ยมาอยู่ในของแปรรูปได้ถือว่าเป็นประสบการณ์อย่างดีเลยครับที่เราจะนำไปคิดนะว่าเราจะแปรรูปผักบางอย่างที่นอกเหนือจากที่เรามีอยู่แล้วนะครับ
โอ้คุณครูครับมีดเยอะแยะเลยฮะ
ตลาดนี้จะเป็นที่รวมของทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการทำอาหารนะคะ
เขาทำมากี่ปีแล้วฮะธุรกิจเขา
もう
โรงงาน
ทำมีด
杉本さんってもう何年ぐらいの歴史が100年ประมาณ100ปี
โอ
100 ปี
もう何代目
้
ข้อสงสัยนะว่าทำไมมีดที่เนี่ยส่วนมากจะปลายจะแหลมความปลอดภัยจะมีไหมแต่บ้านเราจะส่วนมากจะมีดหัวตัดแต่ที่ทำไมถึงนิยมปลายแหลมมากเลยนะครับเนี่ย
คือเขาใช้ปลาย
อืม
มีดด้วยเพราะฉะนั้น
อ่า
วิธีที่เขาจะหั่นจะแล่อะไรของเขาเนี่ยนะคะเขาจำเป็นต้องใช้ส่วนที่เป็นปลายมีดเนี่ยแล่ด้วยก็เลยต้องให้แหลมเข้าไว้อย่างเวลาที่หั่นปลาดิบอะค่ะถ้าเผื่อไม่คมเนี่ยมันจะไม่สวย
อืม ฮะ ครับ อืม ต้องแหลม อือฮึ อืมใช่
เนื้อปลาจะไม่เรียบสวยค่ะอันนี้เขาบอกว่าทำจากหนังปลาฉลาม
เวลา
ฉลาด
เอาไว้ทำอะไรฮะ
หนัง
ที่คุณวาซาบิอ่ะ
สำหรับวาซาบิขูดวาซาบิ
เอาเป็นว่าหัวเนี่ยนะ
อันนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะอันนี้ด้วยอันนี้ด้วยอันนี้
ครับใช่ไหม
เล็กด้วย
ทำจากทองแดงอันนี้หาเล็กๆ
มาถึงญี่ปุ่นซึ่งถือได้ว่าเป็นต้นกำเนิดของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทั้งที ก็ไม่ควรที่จะพลาดไปย้อนรอยเรียนรู้ประวัติศาสตร์และวิธีทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกันสักหน่อยครับ เราจึงพาครูสายันไปที่ Cupnoodles Museum ซึ่งตั้งอยู่เมืองโยโกฮาม่าครับ จุดแรกก็เป็นจุดที่ต้องจ่ายตังค์ซื้อตั๋วเข้าไปดูใช่ไหมฮะ
สำหรับผู้ใหญ่ค่ะเด็กไม่เสียตังค์
สำหรับผู้ใหญ่
จุดประสงค์ของเขามาเพื่ออะไรเด็กที่พาเด็กมาตรงเนี้ย
創業者の安藤桃君創造的思考っていうのがコンセプトにもなってまして。
ก็คือวัตถุประสงค์ของผู้ก่อตั้งคือคุณโมโมฟุกุอันโดที่เป็นนักประดิษฐ์ที่ค้นพบบะหมี่สำเร็จรูปเนี่ยนะคะเขามีความคิดเกี่ยวกับเรื่องแนวคิดสร้างสรรค์อยู่เสมอเมื่อมีแนวคิดสร้างสรรค์ก็จะสามารถทำให้ ค้นพบสิ่งต่างๆมากมายสามารถเป็นนักประดิษฐ์ ที่ดีได้ทีนี้เขาก็เลยอยากให้เด็กๆเนี่ยค่ะ ได้มา สัมผัสได้มามีประสบการณ์ที่มิวเซียมนี้เพื่อที่จะไป
กระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ไหม
ใช่แล้วก็เพื่อที่จะไปค้นพบอะไรต่างๆต่อไปในอนาคต
ตรงโถงทางเข้าเนี่ยน่าสนใจมากในแง่การออกแบบเพราะก็จะเป็นพื้นไม้จริงๆทั้งหมด แล้วก็เป็นบันไดขึ้นสูงมากเลยครับ ทางเข้าสีแดงซึ่งเป็นสี สัญลักษณ์ของมิวเซียมครับ ทางเข้าทันสมัย โอ้
นี่เป็นประวัติศาสตร์ 54 ปีตั้งแต่เริ่ม
ครับ ตั้งแต่เริ่มเป็นแบบซองใช่ไหมฮะ
เป็นแบบ บะหมี่รสไก่
ฮะ
ที่นี่ชนิดแรกของสินค้าชนิดแรกของเขาอะค่ะบะหมี่รส
1958
1958 พอบะหมี่รสไก่ออกมาในปี 1958 นะคะคนญี่ปุ่นเขาเรียกว่า
ครับ
บะหมี่วิเศษเลยเป็นอาหารวิเศษเลยค่ะทุกคนชอบมาก
อ๋อเหรอ ฮะ วิเศษหรือมันแปลกมหัศจรรย์ตรงที่มันเนี่ยเติมน้ำแล้วก็กินได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็คือ ในบะหมี่เนี่ยมันจะปรุงรสไว้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
แล้วก็เทน้ำร้อนลงไปรอ 2 นาทีก็รับประทานได้เลยแล้วเป็น
ครับ กินได้แล้วก็มหัศจรรย์มากว่าเป็นของใหม่ยุค
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
1971 ก็มี
อ่าฮะ
บะหมี่ถ้วยขึ้นมา
ครับ
ครั้งแรก
อ๋อ
ครั้งที่ไม่แต่ ค่ะครั้งแรกของโลกด้วยคือตอนที่ไปดูตลาดที่ต่างประเทศนะคะไปที่อเมริกาแล้วก็เห็นคนอเมริกาเขาทดลองเอาบะหมี่รสไก่บะหมี่ซองนะคะ
ครับ ครับ ฉีกซองเสร็จ
มาฉีกซองแล้วก็ใส่ถ้วย
ใส่ถ้วย
แล้วก็ใส่น้ำร้อนแล้วก็ใช้
ฮะ
ส้อมจิ้มทานใช่ไหมคะ
ครับ ฮะ
ก็เลยได้ไอเดียว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ทำใส่ถ้วยไว้ตั้งแต่แรก
ใส่ถ้วยไว้เลยอืม
เนี่ยเขาเป็นคนช่างคิดอะนะคะ
ใช่ใช่ครับแล้วก็เป็น
นี่เป็นบะหมี่ผัดยากิโซบะ
มีผัด แล้วโดเรมอนก็ถือกำเนิดขึ้น
ตัวโดราเอมอนมีเกาหลีค่ะนั้นเกาหลีทางซ้าย
<laughs> ไม่ใช่ อันนี้เกาหลีใช่ไหม
เกาหลีอ่ะอินโดนีเซี
อันนี้อินโด
ยค่ะ มี
ผมและคุณครูสายันได้รู้ต้นกำเนิดของบะหมี่ถ้วยแล้ว แต่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปล่ะ เกิดขึ้นครั้งแรกได้อย่างไร
นี่เป็นกระท่อมไม้โบราณโบราณใช่ไหมคะเขาสร้างขึ้นมาใหม่ให้เราเห็นภาพว่าในปี 1958 คุณอันโดโมโมฟุกุเนี่ยอายุ 47 ค่ะตอนนั้นเรายากจนมากเลยนะคะแล้วก็ได้ใช้สถานที่หน้าตาแบบนี้ค่ะเป็นที่ที่จะประดิษฐ์คิดค้นบะหมี่สำเร็จรูปขึ้นมา
อ๋อตอนนั้นคือแรงบันดาลใจเกิดจากอะไร
ก็คือช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2นะคะที่ญี่ปุ่นข้าวยากหมากแพงมากเลยแล้วคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ไปเข้าแถวรอซื้อบะหมี่นะคะแล้วคุณอันโดเนี่ยก็ไปเห็นภาพอย่างนั้นเข้าอะนะคะแล้วก็บอก
แล้วอากาศก็หนาวใช่ไหมฮะต่อแถว
ก็ <laughs> แล้วก็มีความรู้สึกเอ๊ะคนญี่ปุ่นนี่เขาชอบกินบะหมี่ร้อนๆจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วนี้พอนั่นคือเหตุการณ์ก่อนปี
อืม ครับ
1958 นี่พอปี 1958 เนี่ยคุณอันโดเขาเหมือนกับสิ้นเนื้อประดาตัวเพราะว่า เขาล้มเหลวทางธุรกิจของเขาเขาเลยนึกขึ้นมาได้ว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่มาคิดหา บะหมี่ที่ทำให้คนเราสามารถทำรับปรุงรับประทานเองที่บ้านได้ง่ายๆโดยไม่ต้องไปเข้าแถวรอซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยเนี่ยพยายามขึ้นมาค่ะจะเห็นว่าของใช้นี่คือของใช้ที่ใช้จริงตอนนั้นนะคะ
ฮะ
อืมเนี่ย
เป็น
อืม
แหละฮะ
ของใช้ที่มีอยู่ในชีวิตประจำวันนะ
ที่ใช้จริง
ฮะ
คะก็นำมาใช้วิธีหลายวิธีมากจนในที่สุดไปค้นพบว่าถ้าเอามาทอดเอาเส้นมาทอดปุ๊บเนี่ยนะคะ น้ำมันก็จะระเหยหายไปแล้วรสชาติก็จะเข้าไปอยู่ในเส้นแห้งค่ะ
แต่ผมก็ยังสงสัยว่าทำไมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปชนิดแรกของโลกต้องเป็นรสไก่ด้วย
ก็มีเรื่องเล่าที่บอกว่า ตอนที่เขาทำไก่ตอนนั้นต้องทำไก่เองต้องเชือดไก่เอง
ครับ
แล้วมีวันหนึ่งคือไก่ที่นึกว่าตายแล้วมันเกิดไม่ตายแล้วมันก็ลุกขึ้นมาค่ะแล้วมันก็เลือดมันก็ออกทีนี้ลูกก็เลยไม่กล้ากินไก่ทีนี้แต่กินซุปไก่
อา <laughs> กระเดวกระแดว เลือดอะฮะ ครับ อ๋อ อ๋อ
ก็ไม่กล้ากินเนื้อไก่อะค่ะนี่ก็เลยบอกถ้าอย่างนั้นทำบะหมี่ซุปไก่ดีไหม
อ๋อ <laughs>
ผมจะให้เด็กดูจากภาพนี้ว่า
ครับ
สิ่งที่เกิดเนี่ยบ้านเราสภาพบ้านเราเนี่ยก็เป็นแบบนี้ไม่แน่ลูกศิษย์ผมอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรก็ได้
อืม อือฮึ
ผมว่าอันนี้เป็นแรงบันดาลใจได้อย่างหนึ่งจากคนที่ครอบครัวธรรมดาสามารถที่จะสู่อินเตอร์ได้เนี่ยถือว่าสำเร็จ
อืม ครับ
ก็ได้ ความแนวคิดว่าเขาบอกว่าเป็นคนช่างคิด ช่างสร้างสรรค์ฉะนั้นตรงนี้ความจน ไม่เป็นอุปสรรคถ้ามีความคิดสร้างสรรค์สู่สากลโลกได้
ที่น่าสนใจคือวิธีการเขาทำก็ลองผิดลองถูกเพราะฉะนั้นการที่เรา หาวิธีง่ายๆฮะในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราค่อยๆลองผิด
ลองผิดลองถูก
ลองถูก ผิดพลาดผิดหวังก็อย่าเพิ่งไปหยุดใช่ไหมต้องพยายามไปเรื่อยๆ
หยุด
อันนี้สำคัญยังไงครับอาจารย์
ก็เป็นปีที่คุณอันโดคิดประดิษฐ์ บะหมี่สำหรับที่จะรับประทานในอวกาศได้สำเร็จตอนอายุ
อ๋อ
95 นะคะปี
โอ้โฮ
2005
ท่านอายุ95ยังไม่หยุดประดิษฐ์ไม่คิดค้นเลยนะ
ยังไม่หยุดประดิษฐ์ ค่ะดูรูปเลยค่ะตอนนี้ที่เนี่ยค่ะ
อืม ฮะ
ตอนนำเสนอผลงานนะคะ
ท่านคิดค้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปในซองตอนอายุ 47 48
48 ครั้งแรก 47 48 ประมาณนั้น
ฮะ แล้วก็
แล้วครั้งที่2ตอนบะหมี่ถ้วย
ครับ
ตอนอายุ 61
ครับ
แล้วพอ 95 ก็บะหมี่อวกาศ
โอ้โฮบะหมี่ถ้วยก็เจอตอนเกษียณแล้วเนาะแต่ยัง
ไม่หยุดยั้ง
สมองนี่ยังทำงานยังไม่หยุดเลยแล้ว95โอ้โฮ นี่เป็นห้องที่น่าสนใจมากครับเขาใช้ชื่อเรียกว่า Creative Thinking Box ก็คือ กล่องที่เราจะ มีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับกล่องแรกคือให้ค้นหาสิ่งใหม่ที่ไม่เคยมีค้นพบมาก่อน
สิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยมีตอนนั้นอย่างเช่นเครื่องซักผ้า สิ่งใหม่ๆที่ทำให้ชีวิตเนี่ยสะดวกสบายขึ้นนะคะ
เครื่องซักผ้าเครื่องบิน จรวด
จรวด
นั่นอะไรฮะ
อันนี้โทรศัพท์มือถือ
โทรศัพท์มือถือ แล้วก็แน่นอนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
Keyword อีกอันหนึ่งของเขาก็คือ ไม่ว่าจะเห็นอะไรก็ให้เอามาเป็นคำบอกใบ้หาแรงบันดาลใจจากสิ่งของที่เห็น อันนี้คือพอเห็นเข็มฉีดยาให้นึกถึงอะไร นึกถึงยุงเพราะโดนยุงกัดจะโดนเจ็บโดนฉีดยามันจะคล้ายๆเจ็บเหมือนคล้ายๆกัน
อ๋อ เราลองคิดถึงอันนั้นสิ
ความหมายหินของเขาหมายถึงอันนี้โอเค
これは
เราลองคิดอันนั้นสิ
โอเค
これはチキンラーメン
ไปก่อนเลย
อ่าฮะ
だそうです。
กิน
奥さんが
เออ
เราลอง
台所で天ぷらを揚げてるのを見て、
บอกเห็นภรรยาทอดเทมปุระในครัว ก็เลยนึกว่าเอ๊ะเอาบะหมี่มาทอดน่าจะดี
อ่าฮะ อ่า
ลองเห็นร่มมันนี้ไปนึกเห็นอะไรบ้างครับ
ภาษา
อะไรฮะ
傘は簡単ですね。葉っぱです。
อ๋อใบไม้ค่ะใบไม้
อ๋อ ใบไม้ใบบัว ใบบอน ตัวนี้นะครับเป็นสื่อที่สำคัญที่สุดในเรื่องของการคิดนะครับว่าเจออะไรปุ๊บเนี่ยอย่าปล่อยไปให้เก็บมาคิดจะคิดอะไรก็แล้วแต่ว่าสิ่งนี้จะเกี่ยวข้องอะไรทำอะไรได้
ทำไมบางคนคิดแล้วกลายเป็นอาจจะกลายเป็นธุรกิจ
ใช่
ที่ทำเงินมหาศาลหรือกลายเป็นสื่อการสอนแผนการสอนแบบใหม่อย่างที่ครูคิดแต่บางคนเห็นแล้วก็ผ่านเลยไปแล้วก็ไม่เกิดอะไรใหม่ๆใช่ไหมฮะ
เดินสอน
นอกจากนี้กล่องอื่นๆก็น่าสนใจครับ กล่องที่3เป็นเรื่องของการต่อยอดทางความคิด กล่องที่4สอนให้มองทุกสิ่งจากรอบด้าน Creative
อ๋อ Creative
Global กล่องที่5สอนว่าสิ่งที่เรามองเห็นอาจไม่ใช่สิ่งที่เป็นอยู่ และกล่องสุดท้ายบอกให้เราอย่ายอมแพ้ ซึ่งแนวคิดเหล่านี้เป็นสิ่งที่คุณโมโมฟุกุอันโดยึดถือและทำให้เขาประสบความสำเร็จในการทำงานครับ ได้เห็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปชนิดต่างๆมาเยอะแล้วก็ได้เวลาที่เราจะได้ลงมือทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปด้วยตัวเองครับกับกิจกรรม Chicken Ramen Factory
เราทำเสร็จแล้วก็ใส่ซองก็จะเป็นบะหมี่ที่เราทำเองเป็น original ของเรา แล้วเราก็จะเริ่ม ผสมแป้งกับส่วนที่เป็นน้ำทำให้เป็นหลุมแล้วก็เทซุปลงไป
ในขณะทำที่คัพนูเดิลเนี่ยเรามองตัวเองว่าเราเป็นเด็กเมื่อเราเป็นเด็กแล้วเนี่ยเราก็ทำตามขั้นตอนที่ครูบอกนั้นความเป็นเด็กตรงนี้มันตื่นเต้นว่าเราได้ทำงานที่เป็นงานที่เป็นอุตสาหกรรมแต่เรามาสามารถทำเองได้เนี่ยทำให้เรารู้กระบวนการขั้นตอนในการทำซึ่งมันน่าตื่นตาตื่นใจสำหรับเด็กๆ
เห็นว่าเขามีลำดับขั้นตอนที่ดีมากที่เราจะเข้าใจในกระบวนการต่างๆรวมถึงสามารถทำให้เราได้ภูมิใจในสิ่งที่เราลงมือทำแม้ว่ามันจะเป็นแค่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเล็กๆน้อยๆก็ตามและจนสุดท้ายและเห็นผลงานของเราที่ลงไปทอดในน้ำมันซึ่งตอนนั้นหลายๆคนก็ปรบมือให้กับผลงานตัวเองอย่างภาคภูมิใจนี่คือวิธีการนำเสนอที่น่าสนใจมากครับตอนนี้เราสองคนกำลังออกแบบซองผลิตภัณฑ์ของเราเองนะครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรา เล่นเส้น <laughs> ของครูเป็นไงฮะ
หนึ่งเดียวในโลกครับไทยแลนด์ครับคือเป็นการคิดที่มันอิสระเสรีดีครับเขาไม่กำหนดกรอบไปเลยเป็นความคิดที่ดีครับเราจะทำอะไรก็ทำได้ครับในการออกแบบผลิตภัณฑ์เนี่ยเราน่าจะมีการฝึกให้เด็กออกแบบผลิตภัณฑ์เองบ้างครับนั้นไอตัวแพ็กเกจตัวนี้น่าจะเป็นการออกแบบได้ครับในวิชาการออกแบบความคิดสร้างสรรค์นะครับได้เลยครับเนี่ยชิ้นนี้จะเก็บจนอายุเกษียณเลย <laughs> อีก6
โอ้โห อีกกี่ปีฮะ
ปีครับ
อ๋อนึกว่า6 เดือน <laughs> นอกจากนี้กิจกรรมอื่นๆของที่นี่ก็ถูกออกแบบขึ้นอย่างน่าสนใจและเหมาะกับคนทุกเพศทุกวัยครับ กิจกรรม My Cup Noodle Factory ที่ให้พวกเราทำบะหมี่ถ้วยของตัวเอง Cup Noodles Park สวนสนุกที่ให้เด็กๆได้จินตนาการว่าตัวเองเป็นเส้นบะหมี่ตั้งแต่ออกมาจากเครื่องทำเส้นลงไปทอดและสุดท้ายคือออกมาเป็นบะหมี่ถ้วยครับ ความคิดสร้างสรรค์นั้นเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาครับและไม่เกี่ยวข้องกับอายุหลายคนอาจจะคิดว่าคนที่อายุเยอะๆแล้วคงจะคิดอะไรใหม่ๆได้ยากแต่กลายเป็นว่าเขาคิดผลงานที่โด่งดังไปทั่วโลกเมื่ออายุ 40 กว่า นั่นหมายถึงว่าประสบการณ์ที่มีมาตลอดชีวิตอาจสร้างสิ่งใหม่ๆให้กับโลกใบนี้ก็ได้ ซึ่งเรื่องความคิดสร้างสรรค์นี้ครูสายันน่าจะนำไปสอนเด็กๆได้เป็นอย่างดีครับผมเชื่อแบบนั้น
การที่มีโอกาสไปศึกษาแดนไกลขึ้นมาเนี่ยมันก็ยิ่งเป็นประสบการณ์ที่ดียิ่งเมื่อไปแล้วเนี่ยเราต้องนึกถึงว่าอันดับแรกเลยครับนึกถึงตัวกิจกรรมที่จะถึงตัวเด็กนั้นเรามองอะไรผ่านไปเนี่ยเราต้องนึกถึงเด็กว่าเราจะไปทำอะไรกับห้องเรียนเรา ครูเองครับก็เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ชิ้นเดียวในโลกแล้วขึ้นมา การคิดสร้างสรรค์เนี่ยเป็นการคิดสิ่งใหม่ๆแปลกๆที่ไม่เคยมีใครคิดมาก่อน เราไม่รับประทานโรตีเหมือนคนอื่นเขา นะเป็นความคิดสร้างสรรค์ลองออกแบบซิว่าเราจะทำแบบไหน
ค่ะชิ้นแรกนะคะ ชิ้นนี้ค่ะจะเหมือนปลาแซลมอนค่ะ และชิ้นนี้จะเหมือนข้าวญี่ปุ่นนะคะ
นี่คือภูเขาไฟฟูจิครับ ได้แรงบันดาลใจมาจากญี่ปุ่น